โอ้โอ้
แกเอาต้นนั้นใส่น่ะ
โอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอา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 
ไอ้ภาพโอ้
อุ้ย
สนุกเลยเนาะ
ไป
มันเลยพี่บอย
ลงไป <laughs> อยากออกอยากออก
นี่ ไอ้บอกเออนี่ โอ้ยนี่เจ็บนี่ว่า
นี่นะ ไอ
เจ็บครับ
เจ็บ
เทนใช่ไหม
ครับเจ็บแล้วครับ
ไอเทนเจ็บนะเนี่ย
อ่าลูก
จะออก
พี่แกเอาเอาเอาจอบไปขุดฝังน่ะ แก มันมีหลุมมันอยู่น่ะข้างนอกอ่ะ
พี่เทน
เนาะ จอบขุดฝังเนาะ
อนุภาพอนุภาพ
ไป
ไปวิ่งไปทางนู้นไป
ไปลูก ไป
ไอเทนเจ็บไง
ไอเทนเจ็บขาซ้าย
โอ้ยเจ็บเลย
ขวาพี่
ขวาเหรอ
หน้าขวา
นี่ไงขวาหน้า
อืมเนี่ยตุยเนี่ย
นี่ดูบอยทอดเนี่ยโอ้โหคนผิวอ่ะไอ้บอย
โอ้ย
แล้วเอาแกเอาจอบขุดหน่อยเนาะ ไม่เด็กน้อยมันชอบไปปีนไง
ดูดูคิงฟอร์ดดิฟอร์ดฟอร์ดหน้าม้า เออ ขอโทษนะฮะพวกนี้เป็นตุ๊ดหมดเลย
จับป่า
ฮะ เดี๋ยวไปอยู่ในร่มเนี่ย เออ
ออกมาไม่ได้กับเขาเนาะ สมาคมตุ๊ดซี่
ขันทีครับ ให้ให้เกียรติเขาหน่อยขันที
สมาคม กะเพรา ไม่ไข่
โอ้โห
นนท้องใหญ่ออกมาเขาอ่ะสาวน้อย
โอ้โห สาวน้อยไม่ได้ออกมากับเขาหรอก
ฮะ ท่าน โอ้เขาดูหน้าเขาสูงนะเนี่ย
สูง
เงา
ขอหนูออกมากับเขาหน่อยสิ
ทำไมลูก จะไปไหมไม่ได้หรอกลูกมัน